มาแล้ว ฮึบ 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 ว้าวขึ้นมาแล้ว โอเคนะครับกับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับDXGamer นะครับผม <laughs> มีหลายชื่อก็เลยอยากหลงๆเลยนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Sunkenland นะครับผมเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเสมือนโลกของเราเนี่ยมันได้พังทลายลงไปนะครับไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็คือเมืองทุกเมืองเนี่ยจะจมลงอยู่ใต้น้ำนะครับผมนะเนี่ยพวกสะพานเนี่ยพวกหมู่บ้านหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะก็จมอยู่ใต้น้ำหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสะพานนะฮะถนนนะครับรถนี่ครับผมเนี่ยมันจะอยู่ใต้น้ำหมดเลยนะครับมันจะมีแค่เกาะที่มันโผล่ขึ้นมานะฮะ โอเคนะครับวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่เรา มาเอาชีวิตรอดนะก็คืออย่างแรกเลยนะครับ เกมเนี่ยมันไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของมันคืออะไรนะไม่รู้ว่าเป็นภารกิจหรืออะไรนะครับคืออย่างแรกเนี่ยมันอาจจะมีบอกแหละบนขวาสุดเลยนะครับไม่รู้ว่ามันเขียนว่าอะไรเดอะ ไม่รู้เนี่ยเพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับผมนะ อ่ะอย่างแรกนะครับก็คือผมก็ได้สำรวจมาแล้วแหละสักนิดสักหน่อยนะฮะ เกมนี้นะครับมันจะมีบอทหรือว่า AI เนี่ยฮะชนิดหนึ่งนะครับที่คล้ายๆแบบว่าเป็นชนเผ่านะฮะเนี่ยทุกคนเห็นไหมไอ้เกาะตรงนั้นอ่ะมันจะมีนะฮะ เป็นชนเผ่าเนี่ยจะมีที่แลกของก็มีนะครับเกมนี้สามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับผมเราสามารถโหลดมาเล่นกับเพื่อนได้นะครับนะโอเคนะฮะวันแรกนะครับอย่างแรกเลยผมว่าผมจะ สร้างเรือแล้วก็สำรวจแถวๆนี้ไปก่อนนะฮะ เนี่ยพวกเนี้ยมันสามารถกินได้นะครับผม ขั้นแรกผมขอฟาร์มไม้ก่อนละกันนะครับ พวกบนเกาะเนี่ยมันจะ drop แค่ไม้นะครับแล้วก็มีทรัพยากรนิดๆหน่อยๆนะฮะ ส่วนแบบว่าอันอื่นเนี่ยเราต้องลงไปดำน้ำเอานะครับ วันแรกเนี่ยผมจะ ขอสร้างที่พักก่อนละกันเนาะ แล้วก็หาสเสบียงนิดนึงแล้วก็สร้างเรือแล้วก็ ไปจากตรงนี้กันนะครับผมนี่นะฮะจุดฟาร์มก็จะประมาณนี้เลยนะมันจะมีพวก เศษอะไรไม่รู้เนี่ยฮะนี่เราสามารถกดฟาร์มได้นะครับ แล้วก็จะเอาไป craft ของหรือว่าเป็น เรือนะฮะ มีปืนด้วยนะครับเราจะสามารถเอาไปต่อสู้กับพวกชนเผ่าได้นะฮะ นี่นะใต้น้ำไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะมันจะมีพวกสัตว์ประหลาดนะครับ สัตว์ประหลาดตรงนั้นก็คือไอ้ปลาฉลามนั่นเองเนี่ย <laughs> ปลาฉลามนะครับผมเกมนี้คล้ายๆกับเกมแซนดี้ดีดนี่ฮะก็ไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะฮะก็เอาชีวิตรอดบนทะเลนะครับ นี่ปะ ของนะครับมันจะ drop ตรง พวกใต้น้ำนะครับส่วนมากจะมีแค่ใต้น้ำนะบนเกาะถามว่ามีไหมมีนะครับจะเป็น มันก็แตกต่างกันนะเนาะ เนี่ยถ้าสมมติว่าเราฟาร์มรถเนี่ยมันก็จะได้แต่เศษเหล็กนะฮะ แต่เรือเนี่ยผมว่ามันใช้ของเยอะนะครับ มันต้องใช้ผ้ากับเชือกนะ ถามว่าทำไมผมรู้กันเลย ก็ผมไปเล่นมันแล้วนะสักหน่อยนะผมก็สำรวจตัวเกมมาแล้วนะครับว่ามัน เล่นลักษณะยังไงนะเนี่ยมันจะมีหลอดด้านซ้ายล่างนะก็จะมีพวกหลอดเลือดนะครับหลอดอาหารแล้วก็หลอดน้ำนะ ปูเราสามารถ เอาไปปิ้งกินได้นะครับ ส่วนหลอดฟ้าๆนะมันจะเป็นหลอดอะไรอ่ะไม่รู้นะมันจะเป็นหลอดไอ้ พลังงานของเราอ่ะถ้าเราเหนื่อยถ้ามันหมดเราก็เหนื่อยนะ ผมรู้แล้ว เราจะไปฟาร์มผ้ายังไง เราต้องหาถังซักผ้าเว้ย นะครับถังซักผ้าเนี่ย จะ drop แบบว่าเยอะมากนะฮะ แถวไหนวะ ขั้นแรกก็ฟาร์มไปก่อนครับผม ชึบเฮ้ยนี่ไงถังซักผ้า ไม่ใช่หรอ จะเป็นตู้เซฟ รีบฟาร์มครับ นี่ได้ผ้ามาหนึ่งอัน ผ้าเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะแบบว่า สำคัญสำหรับผมนะ <laughs> คนอื่นผมไม่รู้เนี่ย ผมว่าผ้าเนี่ยสำคัญสุดแล้วเนี่ย เพราะว่าเชือกเนี่ยมันก็ต้องใช้ผ้านะครับหมดยัง เอ่ยมีเครื่องซักผ้าไหมบ้านนี้ มึงซักผ้ากันยังไงเนี่ยฮะไม่มีเครื่องซักผ้าเนี่ยฮะ ไม่มีเลยเหรอเฮ้ย ตรงนี้ก็ได้ ถ้ารถเนี่ยมันจะมีแต่ของเต็ม เดี๋ยวผมจะทิ้งอะไรสักอย่างก่อนนะฮะเท่าที่จำเป็นนะเอามาก่อนนะ ขึ้นก่อนละกันจะตาย โอ้ยจะเร็วจะรู้ เกือบวันแรกผมจะสำรวจแถวเกาะก่อนนะฮะ แถวเกาะนี้ก่อนนะ มันจะมีเครื่องซักผ้าอยู่ที่นึงอ่ะ มีของเต็มมาลืมไม่เชย ผมรู้แล้วผมต้องสร้าง อะไรวะไอเกาะไอกล่องใช่กล่อง ขอครับกล่องก่อนละกัน กล่องไหนวะกล่อง ไอกล่องไปไหนวะเนี่ยนี่ไง ครับอ๋อเราต้องคราฟไอ้นี่ก่อนนะครับมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดหน่อย ค่อน <laughs> ข้างที่จะวุ่นวายเลยนะเนี่ย คือเราต้องสร้างไอ้นี่ก่อนเนี่ย ฐานเหรอเขาเรียกว่าฐานปะ แล้วก็คราฟกล่องนะครับนี่นะ โอ้โหไม้ไม่พอ นี่ผมจะเอาไอ้ของที่มันไม่ค่อยจำเป็นไปก่อนนะเก็บไว้ก่อนนะครับ เอาของที่จำเป็นออกมาก่อนนะเนี่ยผลไม้ ไอ้พวกน้ำเนี่ยมันสามารถกินได้นะครับเวลาที่แบบว่าเราแบบ หิวน้ำเนี่ย ปั๊บ โหยตัดนานจังเลย ผมว่าผมจะไปคราฟอัพขวานก่อนดีกว่าโอ้มีแต่อยากคราฟเลยทั้งนั้นนะครับมีแต่อันไอ้ที่แบบว่าอยากคราฟทั้งนั้นเลยนะเฮ้ยตรงนี้มีเต็นท์ด้วยว่ะ อะไรวะเนี่ย ไปก่อน วางไว้ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ แม่ไม่รู้เลยนะว่ามี ทิ้งเป็ดไว้ ชึบ จะคราฟดาบเนี่ยเราต้อง ใช้เหล็ก1อันใช้เชือกอีก1โอเค ไอ้ตัดแม่งหมดเลยเนี่ยบนเกาะเนี่ย อันนี้มันคืออะไรอะ น้ำ ไปลงฟาร์มต่อ มันจะมีเครื่องซักผ้าอยู่ที่หนึ่งอะ ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเฮ้ยไอ้หลามไม่หลามไม่หลามขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้ยพลังงานหมดว่ายน้ำช้าจ้า เฮ้ยนี่ไงบ้านใครวะนะ มีเครื่องซักผ้าเปล่า สวยนี่เลย เนี่ยมันจะได้ผ้าเยอะนะครับถ้าเป็นเครื่องซักผ้าเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะเลย สวยน้อง สวยน้อง ปึ๊บ เครื่องซักผ้าเราสามารถครับ แล้วก็มาครับเครื่องยนต์ เนี่ยมันมีอยู่นะครับผมว่าผมมีแหละลงไปฟาร์มข้างล่างเอาก็ได้นะครับ ชึบ เครื่องยนต์มาเฮ้ยไม่ใช่เครื่องยนต์มันเป็นเหล็กหรือเปล่า นี่มาได้ละ จากนี้เราจะมาทำที่นอน เพราะว่าใกล้จะมืดแล้ว ที่นอนเราสามารถคราฟได้เลยหรือเปล่าใช่แล้ว คราฟไว้ตรงนี้ก่อนละกันพับปึ๊บ เอาไม้ออกมา โอเคแล้วก็เก็บพวกอันนี้ออกไปก่อน เฮ้ยถุงเท้าเหรอ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยรองเท้า <laughs> มึงใส่อย่างงี้เลยเซ็กซี่ไปหรือเปล่า โอเคเอามาก่อนดีกว่า เอาเหล็กมาก่อนเหล็กมันไม่จำเป็นหรอกมั้ง เพราะว่าลงไปเนี่ยถ้าฟาร์มแบบสร้างรถก็ได้แล้วมั้งไป ชึบเนี่ยลงไปแล้วก็ได้เลยเนี่ย ไม่ได้น้ำมันว่ะไม่ได้ผ้าว่ะสวย ดรอปดีจ้าเกมนี้ ดรอปดีจ้าโอ้มีของเยอะเลย ชึบ คืออะไรวะ ได้ผ้าอีกแล้วโคตรดีเกมเนี้ยโคตรดีบอกเลยโคตรดี อะไรวะเนี่ยเอามาก่อนแล้วกัน เฮ้ยหลอดเลือดไอหลอดออกซิเจน หน้ามืดเลยลืมดู ทุกคนไม่ท้วงผมเลยอ่ะ ได้เหล็ก ได้เหล็กรัวๆเฮ้ยนี่ไงคือซักผ้าสวย อ้าวเออสวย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 น้อง ไปขึ้นก่อนละกัน ชืบ มาวันแรกผมจะ สร้าง พวกที่นอนนี่ครับแล้วก็เตาย่างเนาะเตาย่างละกันหนึ่งอันนะฮะ สักที่ละกันตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ เครื่องโต๊ะคราฟเนี่ยยังไม่สร้างนะ หรือว่าสร้างเลย ตอนนี้ผมจะสร้าง เรือก่อนนะฮะ เรือปึ๊บ ปึ๊บโอเค สร้างเรือ แล้วก็ใช้ผ้าอีกสี่ เฮ้ยบรอย มันต้องใช้ผ้าอีกสี่อ่ะ นี่เราสามารถย่างปูอยู่ไหนวะเอ้าปูไปไหนแล้ววะ วันนี้ไง นี่เลยครับ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปเอาปูอีกอันนึง มันไม่กัดอ่ะมันไม่เหมือนแซนดิดดีดนะฮะ กับปูเนี่ยถ้าเกมแซนดิดดีดเนี่ยมันจะมากัดใช่ไหม มันย่างได้ตัวเดียวอ่ะ โอ้ โห เฮ้ยไม่เป็นไร <laughs> ย่างได้ตัวเดียวเลย มีอะไรหรือเปล่าแถวนี้เฮ้ยผมฟาร์มแล้วนี่นะ เดี๋ยวนะ เรือมันต้องใช้ผ้าอีกสี่ใช่ไหม ขอกินอาหารก่อนละกัน งำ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  งำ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 ตรงนี้ผมก็ฟาร์มไปแล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะ มันมีตรงไหนอีกปะนี่ไง ไปไปไป อุ้ยพลังงานหมดว่ายช้านะนี่ ขึ้นทันไหมเนี่ย ได้เหล็กแล้ว ชืบ ชืบขึ้นทันไหม ชืบโอเค เราพยายามที่จะให้เลือดมันเต็มเนี่ยตอนนี้นะ เฮ้ยตรงนี้คืออะไรโอ้ยมีเรือมีรถ มีเรืออะไรล่ะจะบ้าตาย ผมรู้แล้ว มันว่ายน้ำช้าใช่ไหมเอาไปคราฟนี้ได้ปะ มันต้องใช้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ใช้ อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเนี่ย ไอตีนเป็ดอ่ะ มันต้องคราฟยังไงวะ นี่สามารถเพิ่มเลือดได้นะอ๋อผมรู้แล้ว เนี่ยถ้าสมมุติว่าหลอดอาหารกับหลอดเลือดเราเต็มเนี่ยเลือดมันจะเพิ่มเนี่ยหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมแดก กระป๋อง อาหารกระป๋องไปปะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผมน่าจะแดกอาหารกระป๋องไปแล้วเลือดมันเพิ่มขึ้นเนี่ย ฮึบ เฮ้ยอันนี้ผมอ๋อนี่ไง ก็ว่าอยู่ทำไม ฮะ โอเค ชึบ นี่ไง ต้องมีสักที่หรอปะ ผมจะต้องการตอนนี้ผมต้องการ ผ้านะครับอีก4ป่ะ ใช่ผ้าอีก4นะฮะเพื่อจะมาคราฟ นี่ไงได้มาอีก1เพื่อจะมาคราฟเรือนะครับ โอเคตอนนี้เริ่มรู้เรื่องแล้ว เฮ้ยตอนนั้นมันจะเป็น หมู่บ้านหรือว่าแพอะไรสักอย่างนะแพแลกของปะ เหมือนร้านค้าอะไรสักอย่างนะครับ นี่อันนี้ก็คือแบบว่าถังขยะเราทำเฮ้ย ผมได้รองเท้า เปลี่ยนเลยแล้วกันนะ ไม่เอานะไอ้ตัวนั้นนะขึ้นก่อนขึ้นก่อน ชี ผมจะทิ้งนี้ไปก่อนละกันเนาะ ไม่ค่อยจำเป็นเนี่ยแล้วก็ เรือใช่ปะเรือขาดอีกหนึ่ง ไป ขาดอีกหนึ่ง มีไหมนี่ต้องมีแหละนะ เฮ้ยไอ้หลาม เฮ้ยโดนไอ้หลามกัด ชิหายแล้ว เลือดไหลเนี่ยฮะตอนนี้เราต้องพันแผลก่อนนะครับผม ไม่งั้นเราจะเลือดไหลตายนะ อุ้ยได้ไหมพอดีเลยพอดีเลยน้อง แล้วเกาะกูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อุ้ยโดนไอ้หลามแดกเฮ้ย มันมีผ้าพันแผลไหมนี่ โหเลือดลดรัวๆเลยวะ ขึ้นก่อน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  เดี๋ยวนะ มันมีอะไรที่แบบว่าคราฟแล้วอ๋อนี่ไง เราสามารถคราฟแล้วก็อันนี้ได้เลยจะทิ้งอะไรก่อนดี ปึ๊บ สองโอเคพันแผลเรียบร้อยเกือบตาย เอ้ยเกือบตาย เฮ้ยอะไรอะของตก ทิ้งไปก่อนละกัน เฮ้ยเกือบเอาชีวิตไปแลกกับไอ้หลามเอาแล้วบ้านผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ไง ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงแล้วนะครับก็ จะมืดครึมเลยนะ นี่ไงสุกแล้ว โอ้ เก็บของก่อนละกัน ผมมี อันนี้ ได้ถ่านมา เดี๋ยวนะแล้วปูมันกินยังไงอ่ะอ๋อนี่ไง เพราะตอนนี้ผมยังไม่หิวอ่ะเก็บไว้ก่อนละกัน อันนี้คือยาอะไรวะมันกินได้ปะ อ๋อพันแผล เยส ตอนนี้เลือดก็จะเต็ม เอามาอีกมาอีกนี่คือยาอะไร ออกซิเจนลดอะไรวะ คืออะไรอ่ะดูน้ำดิ ไม่น่าใช่นะ ชึบ มันสามารถคราฟยาได้นะครับโอเคตอนนี้เลือดเราก็เพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอฟาร์มอีกนิดนึงได้ไหม ตรงนั้นคืออะไร มีแต่เศษเหล็ก บุ๋มลงไปใหม่ลงไปใหม่มีอะไรได้สำรวจบ้างหรือเปล่า อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มัน drop ใหม่ว่ะ มัน drop ใหม่ว่ะ ผมทิ้งไว้อะปะน่าจะจำไม่ถ้าจำไม่ผิด อะไรวะเนี่ย อาหารเหรอ ผมต้องเอาอะไรสักอย่างหนึ่ง ชิบ ชิบมีอะไรอีกไหมอะกล่องสวย กล่องอีกอันหนึ่งใบ ปึ๊บเดี๋ยวขึ้นมาใหม่เดี๋ยวลงมาใหม่พรึบ ลงไปเอากล่องสุดท้ายลงไปเอากล่องสุดท้ายโอ้โหทำไม ให้มันมืดมาแล้วขนลุกเลยวะ ผมว่าผมจะ ขึ้นไปก่อนละกัน มืดแล้ว ไปหานอนไปหาหลับไปหานอนดีกว่าเนาะ ปรีบ